คุณหนึ่งช้างใหญ่ไอยราค่ะ วันนี้อยู่ที่บริษัทไอยราแพลเน็ตค่ะ เรามีรถกอล์ฟไว้บริการด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันค่ะ มุมนี้สวยงามมากเลยค่ะ เราจะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมบริษัทเรานะคะ แล้วก็มาดูผลิตภัณฑ์ กลุ่มผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ล้วนได้รับรางวัลนวัตกรรมทุกรายการเลยนะคะ และมุมนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ไว้บริการลูกค้าค่ะ มีน้องนิคนสวยคอยบริการที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นแบรนด์บริษัทไอยราแพลเน็ตมาถ่ายรูปมุมนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ ว้าวพี่นุชสวัสดีค่ะ อับนุชช้างใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่นุชคะวันนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างจากการเรียนออนไลน์บริษัทไอยราแพลเน็ตเราค่ะ
ก็พี่มั่นใจนะคะว่าถ้าเราทำไม่เป็นแล้วเราอยากหาอาชีพเสริม แล้วอยากทำออนไลน์เป็นจริงๆอะค่ะที่นี่นะคะ บริษัทไอยราแพลเน็ตแบรนด์สินค้าแข็งแรงมาก แบรนด์บริษัทแข็งแรงมาก และข้อสำคัญ iDigital Biz ของเราก็แข็งแรงมากทำไม่เป็นก็จะเป็นที่นี่แหละค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ อะไรดีๆ ที่เป็นรายได้เข้ากระเป๋าค่ะ
มุมนี้ค่ะ เป็นรางวัลทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่รางวัลคนดีศรีสยามรางวัลต่างๆ ที่บอสได้รับมา และรางวัลนวัตกรรมของน้ำเนื้อมะม่วงหิมพานต์หรือเรียกว่าแคชชูวี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเอมูล่าเอ็กซ์สูตรพรีเมียมที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีวิตามินซีแล้วก็เอมูล่าไนทีนได้รับรางวัลเหรียญทองด้วยจ้า มุมนี้ก็จะเป็นมุมของพี่ๆนักธุรกิจ อาจารย์สวัสดีค่ะ วันนี้เจออาจารย์มพลอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์มาที่บริษัทไอยราแพลเน็ตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มานั่งกินกาแฟนั่งคุยงานกันชิวๆครับ ถ้าว่างเชิญนะครับ
ไอยราคาเฟ่ค่ะ มาที่นี่นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย คนที่ชอบทานกาแฟเราก็มีกาแฟสดให้เลือกด้วยค่ะ มีทั้งคาปูมีทุกอย่างเลยนะคะ อร่อยมากๆ ก็มุมด้านนี้นะคะ เป็นมุมที่เอาไว้นั่งพักผ่อนชิลๆเดี๋ยวเราไปดูมีห้องจัดอบรมด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะ เอาไว้จัดฝึกอบรมกันค่ะ หรือเป็นห้องที่ใช้สำหรับการเรียนรู้ค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะน้องแนน สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้ทำอะไรกันคะ
อ๋อน้องๆมาเรียนออนไลน์กันค่ะ
ว้าว มีด้านหลังมีอีกห้องหนึ่งด้วยค่ะ ค่ะ ก็อยากจะบอกให้ทุกคนมั่นใจนะคะว่าทุกตอนนี้ค่ะ บริษัทไอยราแพลเน็ตของเราอ่ะมีพร้อมหมดทุกอย่าง และคอร์สที่เราจัดเรียนรู้ก็คือคอร์ส iDigital Biz มีทั้งคอร์สออนไลน์ต่างๆ แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยที่ทุกท่านอยากเรียนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ